ผู้ถามสังเกตว่าคนที่อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ก่อนตายมักจะอยู่ในภาวะเหมือนนอนหลับ หายใจพะงาบพะงาบอยู่ ซึ่งถ้าเราต้องไปอยู่ในสภาวะอย่างนั้นก่อนตาย ไม่แน่ใจว่าจะมีสติและทำการรู้ลมจนร่างกายแตกดับได้หรือไม่ไม่
พยายามพยายาม จะไปพยายามเรื่องอะไรดีนอกจากพยายามในเรื่องนี้นะ กำลังจะตายแล้วนะ ความพยายามเนี่ยทุ่มลงมาที่ตรงนี้เลย มันนอนอยู่เฉยๆมันจะไปพยายามอะไรดีเนาะจะไปพยายามคิดเรื่องงานเหรอมันก็หมดหน้าที่แล้ว นะจะไปคิดถึงญาติพี่น้องก็หมดหน้าที่แล้ว เรามานั่งไข้ควรสิว่ามันจะไปทำอะไรมันไม่มีอะไรจะทำแล้ว ดังนั้นความเอาความเพียรมาอยู่ที่ตรงนี้ จิตมันไปเกาะความเจ็บใช่ไหมก็ดึงมันกลับมา มันไปเกาะอีกใช่ไหมเราก็ดึงมันกลับมา เสาเกินเสาหลักไง ไอสัตว์หกชนิดมันก็จะยื้อยุดฉุดกันไปเข้าที่ หากินที่อาศัยของตน งูจะเข้าจอมปลวกจระเข้จะลงน้ำนกจะบินขึ้นในอากาศนะสุนัขจะเข้าบ้านสุนัขจิ้งจอกจะไปในป่าช้า นะลิงจะไปป่ามันก็ยื้อยุดฉุดไปหมดแรง มานั่งเจ้านอนเจ้าอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักฉันใดก็ฉันนั้นนะ เรามีหน้าที่อย่างไร กายคตาสติกายคตาสตินะอย่าเบื่อก่อนนะอ่าอย่าเบื่อก่อนแค่นั้นเอง ยอมลองเบื่อก็ได้เบื่อแล้วดูซิจิตมันเป็นยังไงมันก็ไปคิดโน่นคิดนี่ไปถามว่ามีประโยชน์อะไรขึ้นมาเห็นนะไม่มีประโยชน์อะไรเลย ระลึกได้ปุ๊บดึงกลับมาระลึกได้ปุ๊บดึงกลับมาดึงกลับมาแค่นั้นแหละมันจะทำอะไรเบื่อจิตมันก็หลุดไปฟุ้งคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ปรุงแต่งไปเรื่อยนะไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลย นะ จิตฟุ้งซ่านไปวันๆหนึ่ง ก็มาสำรวมอินทรีย์อยู่กับกายลมหายใจแค่นั้นเองนะ มันดีที่สุดแล้วความเพียรเราทำต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลานั่นแหละสุดยอดแล้วแค่นั้นนะนะ
ถ้าขณะมีชีวิตเราท่องคำพระศาสดาได้อย่างคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดด้วยดีด้วยทิฏฐิ แต่ก่อนตายอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู และอยู่ในภาวะเหมือนนอนหลับ ซึ่งอาจจะฝันหรือไม่ฝันอยู่ และเมื่อร่างกายแตกดับเราจะยังได้อานิสงส์สี่ประการหรือไม่ครับ
ก็ต้องได้นะ เพราะพระเจ้าเนี่ยเป็นคนรู้ความยิ่งและหย่อนในอินทรีย์ของบุคคลจึงบัญญัติเรื่องนี้ไว้ ว่าถ้าคนคนนั้นเนี่ยคล่องแคล่วในคำพระศาสดาคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นเนี่ย แม้จะมีสติหลงลืมทำกาละก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทวดาต้องได้อานิสงส์นี้แน่นอนนะ
หันแตกดับขณะฝันอยู่ จิตจะหลุดพ้นหรือไม่ หรือท่านหลุดพ้นตั้งแต่ตอนบรรลุไปแล้วครับ
โอ้ยพระอรหันต์หลุดพ้นไปต้องนานแล้วนะ